เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโรงพยาบาลนครพิงค์ที่ร่วมกันออกหน่วยแพทย์พอสวให้บริการตรวจโรคทั่วไปและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ มีประชาชนเข้ารับบริการรวม ห้าสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อ ระบบหัวใจและหลอดเลือด และระบบทางเดินหายใจ จากนั้นทอดพระเนตรการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีแก่ประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงและอาสาปศุสัตว์เพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องไปถ่ายทอดสู่ชุมชนช่วยให้การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าเกิดความยั่งยืน และทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนจำนวนสามตัว ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน ห้าร้อย โดสเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด แล้วทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันสุนัข สิบสาม ตัว ในจำนวนนี้มี สอง ตัวป่วยด้วยอาการมดลูกอักเสบจึงมีพระวินิจฉัยเพื่อทำการผ่าตัดรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับสุนัข ปัญหามดลูกอักเสบพบได้หลายสาเหตุซึ่งการทำหมันเป็นการป้องกันที่ดีและปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันและช่วยลดการขยายพันธุ์สัตว์เลี้ยงควรทำหมันตั้งแต่สัตว์มีอายุ หกถึงแปด เดือนขึ้นไป นอกจากนี้การผ่าตัดทำหมันช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆได้ดีที่สุดรวมถึงเป็นการควบคุมประชากรสุนัขไม่ให้เกิดพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้าจากสัตว์สู่คนได้ สำหรับวันนี้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน แปดสิบเจ็ด ตัวได้รับบริการผ่าตัดทำหมันรวม หนึ่งร้อยเก้า ตัวแบ่งเป็นสุนัข ยี่สิบเอ็ด ตัวและแมว แปดสิบแปด ตัว สำหรับจังหวัดเชียงใหม่มีการขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันอำเภอสันกำแพงได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ผ่านเกณฑ์การประเมินพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอแห่งแรกของประเทศเป็นต้นแบบของการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กับหน่วยงานต่างๆขับเคลื่อนการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างจริงจังจนเกิดผลสำเร็จ ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดเชียงใหม่และสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เฝ้าและมีพระดำรัสถึงการสร้างความรักความสามัคคีและแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่อไป และทรงนำสมาชิกพอสวร่วมขับร้องบทเพลงรักกันไว้เถิด
การที่เราร่วมใจกันสามัคคีกันนี้ จะเป็นการ ทำให้ ประเทศเรา เจริญขึ้นเจริญขึ้น ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่า ขอฝากความหวังไว้กับน้องๆ ที่ยังอายุน้อยๆอยู่ คือพี่ดูทีวี โดยเฉพาะรอบข่าว ก็มีแต่ ข่าวน่าเศร้า เรื่องยาบ้า ยาเสพติด พอคนเสพเข้าไปแล้ว ก็หมดสติไม่มีสติ ไล่ฆ่าพ่อแม่พี่น้องลูกญาติติโกโหติกา พี่ก็เชื่อว่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ พวกเราจะรักกัน สามัคคีกัน ช่วยกันแก้ปัญหา อย่างพวกเราอยู่จังหวัดนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ก็พยายามแก้ไขปัญหา ในชุมชนของตนเอง และถ้าทุกคนช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อย คนละไม้คนละมือ พี่ก็แน่ใจว่า ประเทศไทยเรา จะสามารถเจริญขึ้น เรื่อยๆ แล้วปัญหาต่างๆ ก็จะ หมดไป